ใครที่กำลังมองหา Notebook สำหรับ workfromhome นะครับ นี่คือ ASUS VivoBook S15 S531F รุ่นใหม่ครับ ที่มาพร้อมกับ Intel Gen 10 i5 ฮะ ต้องบอกว่า body เขาเนี่ยมีความสวยงามมาก ๆ และคุมโทนทั้งหมดเลยจริง ๆ ครับ และยังมาพร้อมกับการ์ดจอแยกนะครับ NVIDIA GeForce FX 250 อีกด้วย หน้าจอใหญ่ 15 นิ้ว Anti Glare ทำงานสบายลดแสงสะท้อน น้ำหนักเบานะฮะ เพียงแค่ 1.69 กิโลกรัมเท่านั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูพร้อมกันกับ ASUS VivoBook รุ่นใหม่ตัวนี้ครับ ASUS VivoBook S15 S531F รุ่นใหม่ 2020 บอดี้สีสันสดใสเอาใจวัยรุ่น โดยเป็นสีแบบคุมโทนทั้งฝาหลัง ด้านบนของตัวเครื่อง ด้านใต้ของตัวเครื่อง เพิ่มความสดใสทุกมุมมอง และสร้างสรรค์ได้ตามใจด้วยสติกเกอร์สุดน่ารัก ที่มีแถมมาให้ในกล่อง พร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่ขนาดกระทัดรัด พกพาง่าย ตัวเครื่องหนา 18 มิลลิเมตรและน้ำหนักเพียง 1.69 กิโลกรัมเท่านั้น อัปเกรดความแรงมากขึ้นเป็น Intel Gen 10 i5 10210U โดยมาพร้อมกับหน้าจอ LED IPS 15.6 นิ้ว Full HD 16:9 ขอบหน้าจอบาง Frameless Nano Edge Display Screen to Body Ratio สูงถึง 88% มุมมองกว้าง หน้าจอแบบด้าน Anti Glare ลดแสงสะท้อนไม่ปวดตาเวลาทำงาน ด้านบนมาพร้อมกับกล้อง IR HD Camera สำหรับใช้งานปลดล็อกเข้าตัวเครื่อง Windows Hello ASUS VivoBook S531F รุ่นใหม่ มาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอ ASUS Sonic Master Certified by Harman Kardon จะใช้ฟังเพลงดูคลิป ก็มาพร้อมกับหน้าจอ IPS สีสันสดใสเต็มตา ลดแสงสะท้อน
อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love.
Show me how you do it, how to love, how to love. I'ma teach you how to love. Go with the flow like me.
ทุกครั้งที่เปิดฝาเครื่อง จะยกตัวเครื่องขึ้นอัตโนมัติ 3.5 องศา ด้วย ASUS Encore Lift เปิดฝาหน้าจอได้กว้างสุด 145 องศา เพิ่มรูปแบบการใช้งานให้ยืดหยุ่นมากขึ้น คีย์บอร์ด Full Size แข็งแรง พร้อม numpad ปุ่มตัวเลข สะดวกสำหรับสายงานด้านตัวเลข มีไฟ LED backlit ที่สามารถปรับได้ 3 ระดับ พอร์ตเชื่อมต่อให้มาครบครัน ทั้ง USB 3.1 Gen 1 USB-C 3.1 Gen 1 USB 2.0 2 ช่อง HDMI ขนาดเต็มสำหรับต่อหน้าจอพรีเซนต์งาน หรือใช้งานหน้าจอใหญ่ได้เลย 3.5 มิลลิเมตร Audio and Mic Jack และ Micro SD Card Reader เหลือเพียงช่องแลนที่ไม่จำเป็นสำหรับบุคคลทั่วไปเท่านั้นที่ถูกตัดออกไป สเปคสำคัญมาพร้อมกับชิปเซ็ต CPU Intel 10 Gen i5 10210U 1.6 GHz 4 Core 8 Thread Turbo Boost สูงสุดที่ 4.2 GHz RAM เป็น DDR4 8 GB และการ์ดจอแยก NVIDIA GeForce FX 250 2 GB DDR5 VRAM หน่วยเก็บข้อมูลเป็น SSD แบบ PCI Express 1 TB แบตเตอรี่ภายใน 42 วัตต์ 3 เซลล์ รองรับเทคโนโลยี Fast Charge 60% ใน 49 นาที รองรับ Wi-Fi 6 with Gig Plus หรือ Wi-Fi AX Bluetooth 2.0 ผลการทดสอบด้านความแรง Geekbench 4 Multi Core ได้คะแนนออกมาที่ 19,000 Cinebench R20 ได้ที่ประมาณ 1,100 Crystal Disk Mark วัดความเร็วของ SSD ได้ความเร็วในการอ่านสูงสุดที่ 1,470 เมกะไบต์ per sec และการเขียนสูงสุดที่ 1,750 เมกะไบต์ per sec การ์ดจอ NVIDIA GeForce MX 250 มี VRAM หรือ RAM ในตัว 2 GB ทำให้ไม่ต้องแชร์แรมจากแรมหลัก เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดต่อวิดีโอ การใช้งาน Photoshop ได้ดีขึ้น ทำให้สเปคภาพรวมใช้งาน Photoshop ได้ในระดับมาตรฐาน ตัดต่อวิดีโอ Full HD คลิปสั้นๆ ไม่ซับซ้อนได้ และรองรับการใช้งาน Word Excel PowerPoint รวมถึงการทำงานอยู่บ้าน workfromhome เป็นแล็ปท็อปที่เหมาะสมกับคนที่มองหาหน้าจอใหญ่ มีปุ่มตัวเลข เครื่องสวย ชาร์จไว เทคโนโลยีใหม่ และความไวของชิปเซ็ตระดับมาตรฐาน ไม่ใช่เครื่อง High Performance ASUS VivoBook S531F มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 10 Home License แท้ พร้อมใช้งาน มาพร้อมกับการรับประกันแบบ ASUS Perfect Warranty นอกจากนี้แล้วในกล่องยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติม ที่ใช้สำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติม พร้อมระบบป้องกันฮาร์ดดิสก์เสียหาย เมื่อตัวเครื่องได้รับการกระทบกระเทือนอีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจ ASUS VivoBook S15 S531F รุ่นใหม่นี้ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม โปรโมชั่น และราคาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ